สำหรับวันนี้เราจะมาทำต้มยำหนวดปลาหมึกน้ำข้น ต้มยำหนวดปลาหมึกยักษ์น้ำข้นกันครับ หนึ่งถ้วยเต็มๆครับหนวดปลาหมึกยักษ์มาทำยำต้มยำกันครับนี่คือ โอ้โห โคตรใบมะกรูด ใหญ่สุดนี่ครับเท่าหน้าใบมะกรูดอะไรครับใหญ่ขนาดนี้ ใบมะกรูดยักษ์โอ้โห บังหน้าได้เลยครับหัวร้าน สำหรับวันนี้ผมก็ใช้กระเทียมโทนนะครับ กระเทียมโทนส่วนมากก็จะปลูกกันที่ ภาคเหนือเป็นส่วนใหญ่เช่นจังหวัดแม่ฮ่องสอน ถ้าไปที่นนปุ๊บนี่ต้องกระเทียม ไม่ต้องปอกยากครับเนื่องจากมีกระเทียมโทนมีกลีบเดียว กระเทียมโทนกับกระเทียมโทนแล้วก็ หอมแขก เพิ่มความเผ็ดก็พริก บางคนก็ ใส่พริกป่นทีหลังหรือไม่ก็ พริกแห้งคั่วครับแต่ว่า เราไม่ได้เตรียมมาขนาดนั้นครับ ไม่พอก็ใส่พริกแห้งได้ครับหรือพริกป่น ตะไคร้ อันนี้เป็นข่ากึ่งกึ่งอ่อนกึ่งแก่ ตามด้วยใบมะกรูดยักษ์นะครับ ใบมะกรูดอะไรขนาดนี้ครับเนี่ยยักษ์ใหญ่จริงๆโอ้ เออใช่จริงด้วยครับ ใส่ให้หมดครับตะไคร้เนื่องจากว่าผมว่า ปลาหมึกเยอะ คือ ยี่สิบห้าบาทเห็ดฟางมันเสียง่าย ใส่ตู้เย็นมา หั่นไว้ใส่ที่หลัง โอ้มีดคมเกือบเกือบเฉือนมือครับ ผักชีฝรั่งนี่คือ เอาไว้โรย ขั้นตอนสุดท้าย ก่อนจะทำอาหารเราก็ต้อง เตรียมของให้พร้อมก่อนครับไม่ใช่ว่าในระหว่างการทำขาดนั่นขาดนี่ มะเขือเทศ ใส่ระหว่างสุดท้ายเช่นกันครับ ก็จะมี น้ำพริกเผา นมข้นจืดคาร์เนชั่นสำหรับทำอาหาร ไปกันครับผม ต้มยำ หนวดปลาหมึกยักษ์ ต้มน้ำก็ใส่ เครื่องต้มยำเข้าไปก่อนครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด พริก นี่คือบรรยากาศของความสุข เวลาที่เราทำอาหาร ในป่าครับ ก็จะได้ยิน ธรรมชาติ เสียงน้ำตก เสียงนกร้องตามด้วย มะขามเปียก ข้าวนอก้อนต้มยำ ก้อนเดียวเอาอยู่ครับ ปิดให้น้ำเดือด ไฟแรงมากครับผมเดือดปุดๆหอม กระเทียม มะเขือเทศ ใส่น้ำพริกเผาครับ ใกล้จะหมดแล้ว อื หลังจากน้ำเดือดครับเราก็ ปลาหมึกเข้าไปเลยครับหนวดปลาหมึกยักษ์โอ้ นี่ รอให้น้ำเดือดอีกรอบแล้วค่อย ปรุงชิมรส ปลาหมึกสุกเร็วครับ ผงนัวชูรส ปิดไว้ก่อน ครับตอนนี้ก็ ปลาหมึกเริ่มสุกนะครับอย่าให้มัน ร้อนเดือดมากเดี๋ยวปลาหมึกหดก็ไม่อร่อยครับ มาอยู่ขั้นตอนของการปรุงรส ความเปรี้ยวพอได้บ้างครับเดี๋ยว มะนาวคือใส่ตอนที่ ใส่ตอนที่ ไม่ร้อน เห็ดฟาง ใส่หลังจากเห็ดฟางสุก เราค่อยมาโรยด้วย ผักชีฝรั่ง เติมด้วยน้ำปลาหน่อยหนึ่งครับ น้ำปลาเด็กสมบูรณ์ คนกินก็สมบูรณ์ ถ้าเห็ดฟางไม่สุกก็ มันจะรู้สึก คนกินจะรู้ครับ ว่ามันบางคนก็ผ่าครึ่งแต่ทีนี้ลูกเล็ก ปิดสักหน่อยหนึ่งครับ เติมพริกป่นแล้วก็มะนาว อย่างนี้เลยครับ เพื่อความความเผ็ดจี๊ดจ๊าด พริกป่นช้อนพูนๆสองเลยครับปึ๊ก โอ้โหนี่ น่ากินน่ากิน หลังจากนั้นเราก็มานี่ครับ นม คาร์เนชั่น เห็นไหมครับว่า มันจะได้ความรู้สึกว่า นัวมัน หนึ่งกระป๋องอยู่ ปิดไฟได้ครับ เติม ผักชี มะนาว สักหนึ่งลูกก่อน อุ้ย ใส่มะนาวเข้าไปหนึ่งลูก คนคน ชิมรสดูครับ ขั้นตอนนี้ นี่ครับ ต้มยำหนวดปลาหมึกยักษ์ น้ำข้น ชิมดูครับผม คน เอามาชิมกันครับ ว่ารสชาติจะจัดจ้านขนาดไหนครับ นี่ ต้มยำ หนวดปลาหมึกยักษ์